ดพุ่นน่ะค่ะหลาย มีพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปาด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  สารพัดปลาอยู่ดีพุ่นน่ะ นี่ค่ะ แม่นเบิดเลยค่ะ ลอยอยู่หนึ่งปลา ค่ะ โอ้ยปลานิ่นปลานั่นก็หลายคนค่ะปลาข้อพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะเห็นบ่ค่ะ ปลาคอปลา ทอดสดให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะ เพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ให้รู้ว่าสูบน้ำเข้าคลองซอยค่ะแล้วก็จะมีปลามาเล่นน้ำ มาหลายแล้วปลาเริ่มออกมาแล้วค่ะโอ้หลายหลาย หลายแห้ง อืม ปลาปลาหลายอีหลีค่ะ จะมากินปลาเราว่าแม่นค่ะแม่นค่ะ อืม นี่ค่ะธรรมชาติสุดๆ โอ้ปลาหลายโอ้ชื่นใจชื่นใจ โอ้สุดยอดสุดยอด อ่อนซ่อนค่ะโอ้อ่อนซ่อนหลายบ่มีคำสิเว้า โอ้ย สุดยอดสุดยอดพุ่นนะคะ เพื่อนๆเห็นมาเนาะเห็นมาเนาะอืมหลายหลาย น้ำเริ่ม อืม ขึ้นมาหลายแล้วปลาเริ่มออกมาแล้วค่ะโอ้โหหลายหลาย หลายแห้ง ขึ้นมาหลายแล้วปลาเริ่มออกมาแล้วค่ะโอ้โหหลายหลาย หลายแห้ง โอ้แต่อ่อนซ่อนแต่อ่อนซ่อนคุณนะคะ อืม อืม ปลาเข็งหน่อย ปลาเชาะปลาคอกับนี่ค่ะปลาเข็งหน่อยปู อืมอ่อนซ่อนค่ะ บัดนี้ตรงนี้มันเป็นคลองซอยติดกับทุ่งนา พอน้ำลดลงเขาก็บืนมาอยู่นี่เลย บัดนี้มื้อเช้านี้มาเห็นว่ามันมันแห้งค่ะก็ โอ้โห โอ้ยงาม แต่อ่อนซ้อนเนาะค่ะสงสัยพากันมาอยู่นี่เบิดเลย หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วน้ำแห้งลง ก็พากันบืนมาอยู่ในคลองซอยเลย เล่นเป็นสไลเดอร์เลย อืม จ้าแม่นค่ะ อืม เนาะค่ะธรรมชาติสุดๆ โอ้ย สุดยอดสุดยอดพุ่นน่ะค่ะ เพื่อนๆเห็นบ่น้อเห็นบ่น้ออืมหลายหลาย น้ำเริ่มมาเบิ่งเด้อค่ะ ธรรมชาติค่ะธรรมชาติ อืม จะมากินปลาเลาว่าแม่นค่ะแม่นค่ะ โอ้ยปลานิ่นปลานั่นก็หลายคนค่ะปลาคอพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะเห็นบ่ค่ะ ปลาคอปลา อ่าโอ้เดี๋ยวบ่มีน้ำหดต้นไม้ก็เลยไปสูบน้ำค่ะ พอสูบมาน้ำมาทอนละหลายคักพุ่นน่ะ โอ้ปลาหลายโอ้ชื่นใจชื่นใจ โอ้สุดยอดสุดยอด